สวัสดีครับ มาเจอกัน อี พี สาม นะฮะ เราจะมาคุยกันเรื่อง เอ่อค่า Excess นะครับ มีประกันประเภทหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเคลมรถเนี่ยไม่น่าจะโดนเก็บค่าเงื่อนไข ค่าเสียส่วนแรกหรือค่า Excess นะครับ ทีนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าค่า Excess เนี่ย มันโดนกรณีไหนมั่งนะครับ ในกรณีชนกันธรรมดานะฮะบนท้องถนนมีคู่กรณีชนชนท้ายกันถูกชนหรือลงข้างทางพลิกคว่ำพวกนี้ไม่มีค่า Excess นะครับค่า Excess ไม่มี เรียกประกันมาเคลม ลักษณะถ้าเกิดว่าไม่มีอยู่ในกรมธรรม์จะไม่มีค่า Excess ทีนี้จะมาดูว่าค่า Excess นะฮะหรือค่า deduct หรือค่า เอ่อเสียหายส่วนแรกครับ มันมีอะไรมั่งนะครับกรณีแรกเลยนะครับกรณีที่เรามาเคลมแล้ว ไม่มีคู่กรณี หนึ่งไม่มีคู่กรณีสอง ถูกชนมาแล้วก็ไม่สามารถบอกกล่าวถึงคู่กรณีอีกฝั่งหนึ่งให้บริษัทซึ่งรับประกันภัยทราบได้ หนึ่งพันบาทข้อข้อนี้จะโดนกันบ่อยก็คือเงื่อนไขข้อสี่กไก่นะครับ หนึ่งพัน บาท ข้อต่อมานะครับกรณีที่มีระบุไว้ในกรมธรรม์นะครับตกลงกันไว้ตั้งแต่ทำประกันภัยเลยนะครับตกลงกันไว้กับบริษัทรับประกันภัยไว้ว่ามีค่าเสียหายส่วนแรกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่กรมธรรม์ของท่าน อันต่อมา ในกรณีที่เราใช้รถนอกเหนือไปจากที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ยกตัวอย่างเช่นรถเราเป็นรถส่วนบุคคลแต่เอาไปให้เช่าหรือใช้ในการพาณิชย์นะครับ ในกรณีนี้โดนค่าเสียหายส่วนแรกเหมือนกันนะครับ จำนวน สองพัน บาท ต่อมา รถคันนี้เนี่ยระบุชื่อผู้ขับขี่ ระบุชื่อผู้ขับขี่นะ หรือก็เรียกว่าผู้ขับขี่ไม่ตรงนั่นเองในกรณีที่ระบุชื่อผู้ขับขี่แล้วขณะเกิดเหตุเป็นฝ่ายผิด แล้ว ผู้ขี่ไม่ตรงตามกรมธรรม์จะโดนค่า Excess หกพัน บาท หกพัน บาทแล้วนะ และหากไปเอตละเมิดไปทำให้บุคคลภายนอกเสียหายด้วยจะโดนเพิ่มอีก สองพัน บาทนั้นในกรณีที่ ผู้ขับขี่ไม่เป็นไปตามที่ ระบุในกรมธรรม์คือผิดก็เลยผิดตัวนะฮะ กรณีนี้เนี่ยถ้าคู่นี้เสียหายด้วยเราเสียหายด้วยโดน แปดพัน บาทนะครับอ่านะฉะนั้นนี่คือเงื่อนไขกรมธรรม์ซึ่งประกันประกันภัยจะแนบไปไว้ในในในซองกรมธรรม์ของท่านอยู่แล้วนะไปศึกษาความตามความเข้าใจด้วยนะครับก็คือเอาตามนี้นะครับ ได้เจอกันใน อี พี ต่อไป